หนึ่ง สอง สามข้าวนึ่ง สี่สมชาย ข้าวปุ้น ข้าวเม่า เม่า ไหนพูดสิ เม่า เม่า <clears throat> เม่าบอกพวกเธอจะทะเลาะกันทำไม อยู่อย่างเราสิเนี่ย มีความสุขจะตาย วันๆก็ได้กินข้าว แม่ว่าเอาเวลาที่ทะเลาะกันน่ะ เนี่ย เอาเวลาที่ทะเลาะกันน่ะ เก็บอึเก็บฉี่ให้แม่ดีกว่าไหม ฮะ ข้าวปุ้น เดินไปโน่นแล้วพอเวลาแม่พูดเนี่ย เอาเวลาที่ทะเลาะกันเก็บอึเก็บฉี่ให้แม่ เอาชามไปล้างให้แม่ดีกว่าไหม ฮะ เออ เดินสำรวจในนั้นละ ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ดีกว่าไหม ฮะ พอแม่พูดหน่อยแน่เดินหนีเลยนะ พอแม่ใช้ทำงานให้เดินหนีเลย แม่จะได้ไปทำอย่างอื่นบ้างไง เอาเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ย ไปล้างถ้วยล้างชาม เก็บอื้อเก็บฉี่ เวลาพวกเราฉี่อื้อเนี่ย เวลาน้องๆฉี่กันเนี่ย มาแล้วยายไฝมาแล้ว ลุงปุ้นเขาอยากไปอยู่ใต้นั้น <laughs> เขาอยากไปอยู่ใต้กรงนู้นนะ แล้วจะเข้าไปหาเขาทำไมเนี่ยฮะ เขาไปไล่เขานึ่งออกมา แล้วเขาก็ไปอยู่เอง โอ้ยห้องน้ำที่อื่นมีเยอะแยะ ไปเข้าที่อื่นก็ได้ ยายไฝ ห้องน้ำอยู่นี่ก็มี อยู่ทางนู้นก็มี ไฝเอ้ย ไปเข้าที่อื่น ไฝ เออ ตรงนู้นมีอีก2 อัน ฝั่งทางนู้นนะลูก งึดคักเนาะ สู จักเป็นยัง นั่น เออ สมชายตกใจเลย เห็นไหมข้าวเม่าไม่เห็นสนใจอะไรเลย ข้าวเม่าบอกใช่แม่ เอาเวลาทะเลาะกันไปช่วยแม่ทำงานดีกว่าเนาะข้าวเม่าบอกใช่ไหมลูกใช่ไหมเม่า เออจะให้แม่เหนื่อยทำไมใช่ไหมใช่ไหมเม่า ถ้าเด็กเข้ากันได้ ดีเรียบร้อยเนี่ยแม่ก็ สบายขึ้นเยอะเลยค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้ากันได้แล้วแหละ <laughs> เมา slow motion จะเข้าไปหาเขาทำไม เขานึ่ง จะไปดูลุงปุ้นทำไมเออออกมา ออกมา เข้าไปหาเขาเอง ไปทำความรู้จักกันใช่ไหม เมาไม่ต้องเมามานี่มาหาแม่ครับ เมาครับ เมาบอกไม่ให้ไปเมาบอกเขานึ่งไม่ให้ไป เมาไปเตือนน้องไม่ให้น้องไป น้องก็อยากเข้าไป รู้จัก เข้าจักกับลุงปุ้น เมานอน นอนเฝ้าตรงนี้แหละ ดูซิว่าทำอะไรกัน อ๋อไปนั่งดูกัน ลุงปุ้นนั่งตรงนั้น นั่งเฝ้ากัน สี่ทหารเสือ สี่ทหารเสือนั่งเฝ้ากัน ในที่สุด สองคนนี้ก็เข้ากันได้แล้วนะคะ ข้าวปุ้นกับข้าวนึ่ง อยู่รวมกันได้แล้ว สบายใจเลยค่ะ มีความสุขมากเลยแม่ <laughs> ไม่ต้องแยกลูกๆแล้วนะคะ ข้าวปุ้น ข้าวนึ่ง ข้าวเม่า สมชาย อยู่รวมกันได้แล้วนะคะ ก็แล้วแต่ท่านชายเรานั่นแหละ ข้าวสุก อยู่รวมกับใครก็ไม่ได้ <laughs> โวยวายตลอด ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเข้าหากันเนาะ